สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดพิเศษจัดเต็มให้ก็คือตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 30 นะครับ ก็คือ 15 วันเลย ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ 30 สิงหาคมเป็นวัน deadline ครับ ต้องขอบอกไว้นิดนึงว่าพยายามกระจายกันมาดูนะครับ ถ้าใครว่างก็มาดู ใคร มีตังก็มาดู เพราะว่าถ้าไปรอปลายเดือนเนี่ยอาจจะคิวเยอะจนไม่ได้ดูได้นะครับ เพราะว่าคุณมาช้าเกินไป อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยมาช้ากันจนอาจจะไม่ได้สิทธิ์นะครับ ต้องระวังด้วย ดังนั้นมีเงินรีบมาดูก่อน หรือมีเวลาว่างรีบมาดูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ 9 ของปี 2567 แล้วนะครับ เผลอแป๊บๆอีก 3 เดือนก็จะหมดปีแล้ว เร็วมากๆครับ ปีนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงนะครับ แต่มีการ move เนี่ย 4 ครั้ง คือมีดาวพุธย้ายราศี 2 รอบนั่นเองในเดือนนี้เนาะ หลังจากที่ไม่ได้ย้ายมา 2 เดือนนู่นนะครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างนี้สีส้ม ลัคนาธนูอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ มีดาวเกตกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดในเดือนนี้ครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาว ประจำตัวก่อนแล้วกันนะครับ ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนอริเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เคลื่อนย้าย เพราะจะย้ายในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับเหลืออีกประมาณครึ่งปีนะ ทีนี้พระฤหัสบดีเนี่ยโคจรในเรือนอริไม่ถึงลัคนา ก็จะทำให้เกิดผลที่อาจจะไม่ได้ดี เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ให้คุณนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันตกอริ1ปีมันก็คือต้องเสียอยู่แล้วอะเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีตกในอริผมเคยบอกไปหลายทีแล้วว่าไม่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่า พระฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการจัดการการบริหาร ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดึงศักยภาพในตัวของคุณเองเนี่ยออกมา เพราะคุณเนี่ยเป็นคนมีหลักมีเกณฑ์ทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์ทำอะไรมีขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกฎเป็นระเบียบ ทุกอย่างคือแบบเคร่งครัดทุกอย่างเลย คือคนธนูเป็นคนที่แบบเป็นราศีแห่งกฎกรอบนะครับ แล้วก็ระเบียบต่างๆ ดังนั้นเนี่ยคุณมีพื้นฐานตรงเนี้ยที่ดีอยู่แล้ว ก็ดึงมาใช้ศักยภาพตรงนั้นเนี่ยมันจะลดปัญหาได้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว คือมันแก้ในตัวเข้าใจป่ะครับ มันแก้ตัวเองในตัว แต่อย่าขี้เกียจ อย่าเบื่อหน่าย อย่าแบบ โอ๊ยไม่เอาแล้วท้ออะไรเงี้ย อย่า มีคำพวกนี้ คือคุณต้องสู้ แล้วเดี๋ยวมันก็ชนะเองนะครับจำไว้ว่าปัญหาอาจจะใหญ่นิดนึง เราต้องใช้การเรียนรู้เพื่อแก้ไขมัน พระฤหัสบดีก็เป็นการเรียนรู้อยู่แล้ว ดังนั้นก็บอกแล้วว่ามันแก้ในตัว มันไม่มีปัญหาอะไรมาก คำว่าปัญหาใหญ่ มันไม่ได้หมายถึงว่า มันจะใหญ่ซะทุกเรื่องหรือจะต้องเจอใหญ่กันทุกคนบางคนอาจจะเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บ่อยครั้งก็เป็นไปได้เพราะ1ปีเนาะก็ตาม1ปีนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่นานแล้วเกือบไม่ถึงประมาณครึ่งปีเองเนาะเดี๋ยวก็หมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็ จะเย็นๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปนะครับทั้งดีทั้งร้ายนั่นแหละดังนั้นเราก็เตรียมรับสิ่งใหม่ๆถ้าเราร้ายก็เตรียมรับสิ่งใหม่สิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแต่ถ้าคนที่ดีเนี่ยสิก็ต้องเตรียมตัวรับสิ่งที่จะร้ายเข้ามาจริงไหมครับเหมือนเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันกำลังร้ายอยู่เดี๋ยวมันก็ดีดังนั้นเนี่ย แต่ก็บอกไว้ก่อนว่ามันยัง เดี๋ยวจะจัดเต็มกว่านี้ความร้ายเนี่ยยังมาไม่ถึงดวงเมืองไทยยังมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวจะโดนจัดเต็มกว่านี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือน้ำจิ้มที่เป็นอยู่เนี่ยน้ำจิ้มนะครับบอกไว้ก่อนเลยอันเนี้ย ใครที่รู้โหราศาสตร์ในดวงเมืองอาจจะเข้าใจแต่ใครที่ รู้แต่ดวงคนไม่ดูดวงเมืองนี่ก็อาจจะไม่ทราบว่ามันจะ รุนแรง นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะครับในประเทศเราอันนี้ก็เห็นแค่น้ำจิ้มไปก่อนก็คือเนี่ยก็คือความรุนแรงชนิดหนึ่งแต่มันยังไม่ร้ายสุดไงครับ โอเคจบทีนี้ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตั้งอยู่บนสติการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐจำไว้ครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปขวนขวายเป็นหนี้ให้มาก คือเป็นได้แต่เป็นน้อยๆอย่าเป็นมากเป็นเอาแบบเท่าที่เราส่งไหวที่เรามีกำลังอย่าไปหาดิ้นรนใส่ตัวให้มากนี่ไง ตนุอริเนี่ยสร้างหนี้สร้างสินมีหนี้มีสินเนี่ยมันตรงตัวเลยอ่ะเข้าใจหรือยังนะครับกลุ่มธนูนี่แหละเป็นกลุ่มที่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีหนี้สินมากที่สุดในช่วงนี้นะครับหมายถึงณขณะนี้นะแต่อนาคตไม่เกี่ยว ไม่ได้บอกนะครับมีเฉพาะตอนนี้เท่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ย คือเข้าใจแหละว่าเอาไปสร้างความมั่นคงเพราะดาวฤกษ์อยู่ในพระธาตุเกิดความมั่นคงแต่มันมีมฤตยูเข้ามาคือดาวอาเพศดังนั้นก็เลยทำให้มันอาจจะเกิดความสั่นไหวและไม่แน่นอนเกิดขึ้นมีความผันผวนสิ่งที่ลงทุนไปกลับไม่ได้ตามที่คาดก็เลยเกิดการผันผวนเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการ ล้มลงมาเลยทำให้อาจจะต้องเจ็บตัวในการลงทุนดังนั้นเนี่ยระมัดระวังดีๆใครที่ยังไม่ลงทุนถือว่าโชคดีใครที่ลงทุนไปแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปเพราะมันผ่านไปแล้ว ก็แก้ตามสถานการณ์ไปแต่คนยังไม่เป็นหนี้เป็นสินอย่าเป็นเพราะมันจะก่อหนี้ในปีนี้ได้นะครับแต่ตามจริงเป็นหนี้ก็ไม่ผิดเพราะมันตรงกับคอนเซปต์แต่อย่าเป็นจะดีกว่าเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีครับ เราจะตกงานแหล่ไม่ตกงานแหล่เนี่ยเรายังไม่รู้เลยทุนจีนเนี่ยมากันเต็มให้พึบแล้วคุณคิดว่าคุณจะมีงานในอนาคตให้อยู่อีกหรือเปล่าคิดด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอ๋อรู้แล้วว่ามันจะเป็นหนี้งั้นฉันก็เป็นหนี้เลยเข้าใจแต่เราต้องคิดให้มากให้รอบคอบกว่านี้นะครับเพราะหนี้ครัวเรือนของประชาชาติของประเทศไทยเนี่ยรวมถึงเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากคือพวกนี้ว่าคนเป็นหนี้กันมหาศาลเนี่ยทั่วโลกนะครับดังนั้นเนี่ยมันเกิดวิกฤตใหญ่เขาว่าวิกฤตนี้อาจจะใหญ่กว่าต้มยำกุ้งอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเกิด คือระดับช็อกโลกเลยเดี๋ยวต้องเกิดแน่ๆแล้วคิดว่าน่าจะเกิดเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้แหละครับเพราะปีมังกรเนี่ยเป็นปีหรือปีมะโรงนั่นนะครับเป็นปีที่จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ระดับโลกหรือช็อกโลกเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิดมันยังไม่มีเดี๋ยวมันจะต้องมีเพราะยังไม่หมดปีเพราะมันจะสิ้นสุดกุมภาพันธ์ปีหน้าดังนั้นเนี่ยยังไม่หมดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวกันเอาไว้ด้วยถ้าหลังจากนี้โอเคค่อยใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับเรื่องใหญ่ๆมันอาจจะยังไม่เกิดแล้วอะไรอย่างนี้หรืออาจจะเกิดแต่ไม่ถึงกับรุนแรงมากๆขนาดนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าดำรง ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วกันนะครับคือทุกอย่างอยู่ในการควบคุมพูดง่ายๆนะครับ ให้ balance ที่ถูกเนาะไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่เสียตังค์เลยหรือแบบว่าต้องเก็บตังค์อย่างเดียวต้องอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับใช้ได้แต่ต้องเปรียบเทียบให้รอบคอบเนาะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามคุณใช้ตังค์หรอกครับเพราะเงินคุณคุณหาเองคุณมีสิทธิ์ใช้เข้าใจครับแต่ผมแค่เตือนในฐานะที่รู้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้จบต่อไปเรื่องของดาวพุธดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่1กันยายน67ดีเดย์เนี่ยดาวพุธเป็นมหาจักรในเรือนสุภะ ดาวพุธเป็นสุภะเรียกว่าพินทุบาทพุธเก้าแปลว่าระวังเรื่องของการขนองปากแต่ข้อดีก็คือประสบความสำเร็จได้ดีมีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือผู้ใหญ่เพศตรงข้ามดีครับแต่เล็งกระดาวเสาร์ก็ดีมาจากเรือนสาชาต้อง connection กับผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะได้คนอุปถัมภ์ครับ แล้วก็ดาวพุธมาจากเรือนกรรมะคือการงานก็คือหมายถึงหัวหน้านั่นแหละนะครับหรือ ขออุดหนุนเรื่องการงานหมายความว่าขอสปอนเซอร์เรื่องการงานเนี่ยไปกับเพศตรงข้ามผู้ใหญ่เพศตรงข้ามเขาก็จะให้สปอนเซอร์เราได้สปอนเซอร์ไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับ ล้อเล่นต่อไปเรื่องของดาวอาทิตย์ดวงที่2ครับที่เราจะพูดถึงในเดือนกันยายน อาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนราศีกันก็คือกรรมะการงาน17กันยายน67ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกดาวพุธก็อยู่ด้วยนะ พุธกับอาทิตย์เนาะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาก็จะมีคนช่วยเหลือการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นอาจต้องผูกมัดเซ็นสัญญากันแต่ว่าพออาทิตย์เดินเข้าสู่ราศีการงานก็จะเปลี่ยนเรื่องนะครับ อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนสุภะสุภะกลับมาผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือด้านการงานต่อนะครับ แต่เล็งกับดาวราหูที่มาจากเรือนพันธุแปลว่าเป็นดาวคู่ศัตรูอันนี้เรียกว่าสุริยคาตอาจจะเกิดสุริยคาตขึ้นในเดือนกันยายนนะครับแล้วคิดว่า คราดนั้นน่าจะเกิดในราศีกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่านะครับ ก็ต้องระมัดระวังเพราะถ้ามันเกิดตกที่ราศีกันจริงๆนะ รับรองว่าเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ ทั่วโลกนะครับและก็เมืองไทยด้วยเพราะว่ามันตรงกับภพอริของดวงเมืองกับดวงโลกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสุริยคราสเงามาตกที่ราศีกัน เตรียมตัวเลยครับคือโลกเนี่ยระส่ำแน่ๆ อย่างน้อยนะจะต้องเกิดแผ่นดินไหวใหญ่คือญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งเขย่าไปไม่นานนี้เองเนาะก็คือ 7.1 นะครับที่แอนนันไคหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นแหละก็น่าจะมี อีกแต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยคือบอกได้เลยในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกได้เลยว่าเมื่อเกิดสุริยคราสขึ้นเมื่อใดก็ตามจะเกิดแผ่นดินไหวตามมา แผ่นดินไหวจะใหญ่แต่ว่าจะเกิดที่ไหนเรามันจะมีการพัดผ่านของ เงาสุริยุปราคาด้วยครับก็จะโดนเนี่ยก็คือเพศภัยที่กำลังจะเจอ มี นั่นเขาเรียกว่าเพศภัยธรรมชาติแต่มันจะมีเพศภัยในดวงชะตาของแต่ละคนด้วยใน12ราศีดังนั้นต้องระมัดระวังดีๆอาทิตย์กับราหูการใส่ร้ายใส่ความการแทงข้างหลังหักหลังทรยศอย่างเงี้ยครับเกิดเรื่องการงานต้องระมัดระวังครับ ผลประโยชน์อาจจะมีการเอามาล่อแล้วจะเกิดผลเสียตามมาก็คือการฟ้องร้องคดีความเพราะว่าเกิดความ เขาเรียกว่าเสียหายในทรัพย์สินนี่ดาวทรัพย์สินเล็งมาดังนั้นย้ายใครยืมตังค์ไม่ได้คืนแน่ๆบอกไว้ก่อน19กันยายน67เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มลายที่สุดละเพราะว่า อาทิตย์พุธศุกร์รวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะตามจริงเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆแต่มันลายเพราะดาวราหูเนี่ยเล็งมาดวงเดียวเลยเป็นคู่ศัตรู3ดวงเลยครับ อาทิตย์ราหูเพศภัยโดนหักหลังหักทรยศ ทรยศหักหลังเนาะแล้วก็ ใส่ร้ายใส่ความ พุธราหูคู่คดีความฟ้องร้องผลประโยชน์ต่างๆโดนฉกชิง ศุกร์ราหูโดนขโมยครับก็คือฉกชิงนั่นแหละดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นการที่เขาจะเอา ความมั่นคงมาล่อเราแล้วทำให้เราเซ็นสัญญาสุดท้ายก็จะเกิดผลร้ายเกิดขึ้นต่อให้ผู้ใหญ่ที่จะช่วยดีๆก็ไม่ครับตอนแรกอาจจะช่วยอยู่แต่ตอนหลังๆมาต้องระวังผลประโยชน์ที่เขาอยากจะได้แอบแฝงอ่ะ คือมันจะมีประโยชน์แอบแฝงได้นะครับต้องระมัดระวัง จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ตรงนี้ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยสุดท้ายย้ายเข้าสู่ราศีตุล เป็นเกษตรในรอบ1ปีถือว่าดีขึ้นมานิดนึง ดาวศุกร์ตกลาพาไปเกษตรดีมากๆมีโชคมีลาภ21กันยายน67ใครอยากเล่นหวยโดยเบอร์เล่นเลยครับ แต่ปุตตะปัตตนิเพศตรงข้ามให้เพศตรงข้ามเนี่ย เป็นผู้จับให้หรือถ้าพ่อค้าแม่ขายเป็นเพศตรงข้ามอยู่แล้วก็ให้เขาจับให้เลยเลือกให้เลยก็ได้มันจะเหมาะกว่าเพราะว่าปุตตะปัตตนิก็คือโชคลาภ ที่มาจาก การลงทุนการลงทุนมันมาจาก เพศตรงข้ามนะครับถามว่าจับเองได้ไหมก็มีเกณฑ์แต่หมายถึงว่าให้ต่างเพศจับให้ก็ได้นะครับด้วยเป็นอีกกรณีหนึ่งก็ถือว่าคือบางคนไม่มีโชคไงตัวเราเองยังไม่มีโชคก็ให้ต่างเพศจับให้ใครมีโชคอยู่แล้วก็จับเองก็จบอะไรประมาณนี้ถือว่านานๆทีจะมีเกณฑ์ที่จะถูกเนาะเพราะว่าผมพูดไปหลายครั้งก็ไม่ค่อยถูกอะครับโชคลาภไม่ค่อยจะมีกันแต่ว่าอันเนี้ยเป็น นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งที่จะมีโชคลาภก็ จัดไปนะครับแต่อย่าเล่นเกินไปนะเพราะว่ามีความเสี่ยงอยู่อย่าลืมจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวได้เพราะว่าตนุอรินะครับ ถ้าจำไว้นะครับอย่าโลภ คนเราถ้ามันจะถูกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ถูกซื้อไม่กี่ใบก็ถูกอย่าไปเล่นอะไรซะจนแบบ โงหัวไม่ขึ้น เพราะว่าราหูมันอยู่ในพันธุอย่าโลภมากเกินไปนะครับแล้วดูราหูเล็งอาทิตย์อย่างนี้ราหูเล็งพุธอย่างนี้ มันอาจจะเกิดผลเสียตามมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยเล่นน้อยๆพอมันจะได้ แบบ ถ้ามันถูกเนี่ยมันถูกของมันเองไม่ต้องโลภว่าฉันอยากได้เยอะเพราะว่าถ้าคุณคือต้องเข้าใจว่าดวงเราอาจจะโชคแบบกลางๆไม่ได้โชคดีมาก แล้วเราไปเล่นซะเยอะเลยแล้วคิดว่าจะถูกเยอะมันกลายเป็นถูกกินไงครับถูกนะแต่ถูกน้อยก็เพราะว่าคุณไปโลภมากเกินไปถ้าคุณโลภกลางๆมันก็ถูก แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยอะไรประมาณนี้เข้าใจปะครับเราต้อง เข้าใจว่าโลภ ไม่ใช่ดวงเราอะมีผล ให้ โชคเนี่ยมากแค่ไหนอันนี้อยู่ในดวงชะตาของแต่ละคนบอกไม่ได้มันต้องไปวิเคราะห์ดวงแต่ละคนนะครับว่าโชคมีมากแค่ไหนแต่อันนี้ลอยๆคือมีโชคกันบอกได้แค่นี้เนาะยังไงก็ ทำอะไรอย่าเสี่ยงเพราะตนุอริปัญหาเกิดขึ้นง่ายนั่นเองเนาะก็ถือว่าปิดท้ายด้วยสิ่งดีๆมีโชคมีลาภตามมาต้นลายไปดีครับยินดีด้วยที่อย่างน้อยก็ยังมีโชคลาภตามมาสุดท้ายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ